โตแล้วเนี่ยกินได้แล้วเนี่ย
อ่ะปลูกตรงไหนนี่
เอากระปลูกนี่แหละปลูกไปเลย
ทั้งแปลงเลย ตอนแนวนี้ได้แนวอย่างเงี้ย
เออ ปลูกไปเลย
แนวขวางก็ดีนะ ไปตามแนวขวางมันจะได้ไม่โดนตอสั่งข้าวแต่ถ้าเป็นแนวอย่างเงี้ยมันจะชนไงถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นแนวที่มีรถ เกี่ยวมันมีล้อไว้นะฮะมันจะได้ไปตามร่องอย่างนั้นนะ
กินได้แล้วตั้งแต่โตขึ้น จิ้มไปเลยจิ้มตรงไหนก็จิ้มไปเลย
อ๋อในไม้เสือล่ะ
ที่มันแคร่
ใครจะปลูกผักอะไรก็ได้นะข้างบนอะไรเงี้ย พี่แอน
โอ้ได้กินแล้วนี่อย่าไปแก่ให้อย่าให้มันแก่เด้อนี่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ฮะ
อย่าให้มันแก่มันไม่อร่อย
เนี่ยมันกำลังอวบ
อืม
นี่นะคะเราก็จะจิ้มตรงนี้ค่ะจิ้ม
อืม
ไปปลูกไป
อันนี้เอามาหมดแล้วบ่น
อยู่แต่พอขนาดที่ถือ
เออ
ผักอื่นก็เยอะแยะ
เจ้าปลูกคะน้าบ่
อะไรก็ได้แล้วแต่จะปลูก ไม่ใช่กินหรือเปล่าแต่ดินยังแฉะอยู่เลยนะเสือ
โอ้คะน้าก็สวยเนาะ เสียดายเนาะ
ถ้ามันอยู่แปลงมันคงจะได้กินนะ
นี่ไง
แต่นี่ถ้าทำไม่ดินก็ได้กิน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรไทยนะฮะ วันนี้เสือพาไปก็จะมาทดลองใช้นะครับผมนี่นะฮะ
อืม
น้ำส้มควันไม้นะครับผมนะ
อ้าวนึกว่าจะมาทดลองปลูกผัก
อันนี้ก็สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะฮะแกลลอนหนึ่งก็90 บาทนะครับ เขาบอกว่าวิธีใช้ 20 ถึง 50 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะฮะอันนี้เราก็คำนวณเอานะฮะน้ำ1 ลิตรก็ประมาณนี้นะฮะเพราะขวดนี้มัน 1.5 ลิตรเนาะพี่น้องนะครับผม นะฮะแล้วก็ ไม่มีอะไรตวงอีกว่าซีซีหนึ่งหนึ่ง ขนาดไหนนะฮะแล้วก็กะเอาแล้วกันนะคุณผู้ชม อ้าวนี่นะฮะ
ไม่ใช่นาที10 นาทีก็อยู่
คือ เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็น สูตร กำจัดแมลงได้ดีมากนะฮะ
อุ้ยลื่นลื่น
แล้วก็กะเอาแล้วกันนะครับไม่มีอะไรตวงนะฮะ
อืม
อ่ะนี่ฮะเทลงไปนะฮะคุณผู้ชม
ปลูก3 วันจะหมดไหมเนี่ย
ไม่ต้องเอา3 วันหรอก ไม่หมดก็นู่น
<laughs> ปลูกไปเรื่อยๆเหรอ
ไม่หมดก็นู่น
แกลลอนนี้มันทั้งหมดมัน500นะฮะ
หาไหน แอน ไหน
ฮะ
ไหน
ประมาณนี้แล้วกันฮะอีกนิดนึงอีกนิด
ไม่หมดก็นู่นไง
<laughs> ไม่มีอะไรจะมาตวงทั้งนั้นนะครับ กะเอานะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ นะเทใส่กระบอกฉีดเนาะนะฮะก่อนที่เราจะนำไปพ่นนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
เราปลูกเฉพาะเราปลูกได้เด้อ
ปิดฝาไว้อย่างเดิมนะครับ
ดูดิดินมันไม่มีความที่ว่า
แล้วก็เขย่าเขย่าสักเล็กน้อยนะคุณผู้ชมนะฮะเช็ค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  นะฮะแล้วเราก็เทใส่กระบอกนะฮะ แล้วเราก็ไปฉีดพ่นกับนะผักผลไม้ของเรานะฮะ ที่มีแมลงมารบกวนนะฮะตอนนี้พี่เสือก็ได้ปลูก นะแตงกวาญี่ปุ่นนะฮะฟักทองนะฮะ บวบงูนะครับแล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งนี่แหละ มะระนะฮะ ก็เทใส่กระบอกฉีดนะฟอกกี้แบบนี้นะครับ อันไหนที่เทยังไม่หมดเราก็เก็บไว้นะฮะ เคยเห็นแต่เขาพูดถึงเนาะนะครับเราก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะฮะ ใช้ยังไงเนาะ เดี๋ยวนะวิธีใช้ก็ คงจะเหมือนกับที่เราฉีดผ้าเลยเนาะ เวลาเรารีดผ้านะฮะ
ไปว่าสักพักหนึ่งผักบุ้งขึ้น ทับต้นไม้หมด
ออกแล้วนะฮะไป
ถ้ามันเป็นนะพี่แอน เราก็มาถ่ายนะอู้ไม่น่าเชื่อ
เราก็
โอ้ดูนี่นะฮะสภาพของผัก
ลงคะน้านะทุกคน
ที่ปลูกไว้ที่กำลังงอกงามนะฮะโดนแมลง
พอดีเรารื้อคะน้ามาจาก นู่นนะคะ
กิน เรียบเลยโอ้โห ไม่ค่อยเลยนะ แล้วก็ฉีดไปนะฮะ นี่คุณผู้ชม ฉีดเยอะๆเลยนะฮะมันไม่ใช่ยาฆ่าแมลงมันไม่
เราปลูก2 วันแล้วเราก็
ใช่สารเคมีนะฮะ
ใส่ปุ๋ย
ฉีดเยอะๆเลย ยามากินดีนะ
อ้าวได้กินหรือไม่ได้กินเดี๋ยวก็รู้กัน
เขาบอกว่าได้ผลดีนะฮะเราก็ฉีด
นะ
บางทีก็
ไปเลย
FC
ปล่อยตายเฉยๆนะ
ดีกว่าให้มันตาย จะได้
มันกระจายไปแล้วก็ ทำหัวสเปรย์ใหม่นะ
อ้าว
เป็นแบบก้าก็ดีมันก็เป็นลูกโยน
ลองดูว่า ถ้าแบบนี้มันจะ ฉีดแล้วมันจะอยู่ในพื้นที่ควบคุมดีกว่าเดิมไหม
ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกัน
แบบนี้เป็นต้นนี่นะฮะ
ขอให้ได้กินเถอะ
ฉีดเข้าไป
มาตัดกินเลย
เราก็ไม่ได้กินเยอะ
ผัดคะน้านี่เอาไว้ผัดข้าวกิน
ฉีดเข้าไปเยอะๆ อันนี้ก็นี่ของ ป้าท้ายบ้านเขาปลูกไว้นะเป็นฟักทองนะฮะ ก็โดนแมงกินอีกเหมือนกันนะฮะ ฉีดเข้าไป
ก็ดินมันมีน้ำ
ดินมันแข็ง
ดินมันไม่แข็ง ถ้าดินแข็งนี่ก็ไม่ไหวนะ FC เอ้ย
นะฮะ ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เราก็เลือกปลูกตรงที่
เสร็จจากการฉีด
มันมีน้ำ
น้ำส้มควันไม้นะฮะเราก็จะมาปลูกผักกันนะ เราย้ายนะฮะจุด นะแปลงผักนะฮะ มาปลูกกลางทุ่งนานะครับมีอยู่ประมาณ 8,000 ต้นนะฮะ คาดว่าจะใช้เวลาปลูกไปถึงปีใหม่นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่จริงอีหลีอีหลี
มันเยอะมากนะฮะ
มันเยอะมากเลย
เราไม่ได้ทำแปลงนะฮะเราไม่มีเวลามาขุดร่องนะครับ
เราไม่ต้องทำแปลงเดี๋ยวนี้เกษตรกรใหม่ก็ทำอย่างนี้แหละ
พูดง่ายๆคือทำแบบคนขี้เกียจนั่นเองนะ
อันนี้ต้องพึ่งรถไถ
นะเราก็ทำแบบ นะ ตามมีตามเกิด FC ตรงไหนมีน้ำเราก็จิ้มตรงนั้น เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำ
เราเน้นคะน้าก่อนนะเราเน้นคะน้าก่อนนะผักอย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะ
ใช่คะน้ามันเป็นผักที่ตายยากเลย
เราเน้นคะน้าก่อนเลย
เราจะมาดูว่าใครปลูกตรงไหนมันจะงาม ใครจะงาม เสียดายเสียดายเสียดาย
มันเป็นดินที่มันเป็น
ก็เรียกว่าเป็นการย้ายนะคะ ต้นแยกออกมา
เหนียวเป็นเหนียวนะเวลาหน้าฝนอะแต่เวลาหน้าแล้งอะมันก็ ดินก็
เราไม่ใส่ต้นเดียวแล้วเราใส่3ต้นเลยท่านผู้ชม
อ้าวลืมไม้
เนี่ยมันอาจจะมีฟางมีอะไรติดด้วยนะท่านผู้ชม เราก็เลือกเอา คะน้านี่เวลามันขึ้นมันก็ตัดได้นะ มันตัดแล้วมันก็งอกใหม่นะ
อืม
เออ
เห็นไหมขนาดข้าวมันยังขึ้นใหม่เลยนับภาษาอะไรกับคะน้านี่ คิดว่ามันคงจะขึ้นแน่ๆเลย นะท่านผู้ชม ตรงนี้มีน้ำนะ น้ำเราก็ใส่นะท่านผู้ชม
แล้วจะปลูกหลุมละสองต้นนะ
เราไม่ปลูกสองหรอกเราใส่สามเลย ใส่สามไปเลยละ หมดแล้วบอกนะ
คะน้าอยู่นี่แอนมาเอาในถังเลย
นะ
คะน้าอยู่นี่ มาเอาในถังได้เลย
ไม่ มีในนี้ก็มีที่หนึ่ง
นี่กองอายะตรงนี้ก็มี
อ่ะได้เวลาปลูกนะฮะอุปกรณ์ของเราก็มีนี่นะครับ ไม้หนึ่งอัน ถังใส่ผักมา ฮะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผลงานของใคร
มาพงสุดา
กิจกรรมท้ายทุ่ง กิจกรรมท้ายทุ่งนะ FC ปลูกผักขยายพันธุ์
ของเรายังไงก็สวยเราก็ใส่แค่ต้นเดียวนะเรามั่นใจนะครับ
แต่ต้นเดียวมันจะสวยเด้
เหรอ
มันจะได้โตโตอวบ
จ้า
เหรอ
เรามั่นใจสักอย่างนะฮะยังไงก็โตของเราเนี่ยนะฮะ
ค่อยก็มั่นใจว่ามันต้องโตนะ เพราะว่าคะน้ามันปลูกง่าย
ถ้าไม่โตก็แปลว่ามันไม่รอดนะฮะ อย่าไปคิดอะไรมาก เขาไม่มีบุญจะได้เกิดได้โตในที่นาของเรา แปลงค่อยนะก็จะค่อยก็จะไปตามล้อรถไถนี่แหละ
ของค่อยก็จะอยู่มุมนี้
โหถ้ามันเกิดทุกต้นเนาะ เก็บขายได้เลยนะเนี่ย
<laughs> คิดขนาดนั้นเลยวะ
เพราะว่าตอนเพาะเนี่ยมันขึ้นมาทุกเมล็ดเลยคุณผู้ชม
พอได้กินก่อนไหม
ไม่ต้องคิดโครงการระยะยาว คิดโครงการใหญ่โต
ปลูกผักขายป่ะ โอ้ยนี่ต้นใหญ่แล้วนี่
ปีที่แล้วเราก็มีโครงการแตงโมพันล้าน
เอาอีกแล้ว
ปีนี้ก็ผักร้อยล้าน
ผักกาดกวางตุ้งพันล้านเหรอ
อันนี้คะน้าพันล้านป่ะ
คะน้าร้อยล้าน
ทำไมคะน้ามันถูกแก
โอ้ปูตัวใหญ่ ปูตัวใหญ่ยังแอบอยู่ ไม่เห็นแล้วกันแกล้งทำไม่เห็นก็ได้อะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแกล้งทำไม่เห็นนะ ตามสบายใช้ชีวิตของเจ้าไป แปลงของ เสือพาไปไม่เหมือนใคร ไปตามรอรถนะฮะ เป็นคนชอบกินผักคะน้าแล้วก็เลือกปลูกแต่ผักคะน้านะฮะ โอกาสรอดมันมีน้อยนะเอาตรงๆนะฮะเพราะมันเป็นดินเหนียวดินกรวด ไม่ใช่ดินที่เหมาะกับการปลูกผักเท่าไหร่
อุ้ยถ้ามันรอดนี่ก็ถือว่าดีนะ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราเป็นบุญของเราเป็นบุญของเขาได้มาเจอกัน ถ้าแปลงของย่าชีดินไม่เหนียวตรงนั้นน่ะดินที่ข้าวเขางามตรงนี้จะเป็นแปลงที่ข้าวไม่งาม คลิปนี้ก็จะเหมือนไลฟ์สดนะคุณผู้ชมจะปล่อยยาวๆดูไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าดูเกิน6 นาทีก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ
ปลูกวันนี้ได้เก็บกินพรุ่งนี้ เพราะว่าผักเราจะโตเร็วมาก อันนี้มันไม่ใช่ผักหรือว่า
แล้วดูแล้วบอกว่ามันไปแล้วบอก
ไปแล้ว
เจ้าที่ไปแล้วบอก
ไปแล้วโอ้ยคนกวนซะขนาดนั้น
นะ นะ
เห็นค่อยๆกันอยู่
นะป้าที่บ้านก็อยู่มุมนู้นนู่น FC
บอก
เสือก็อยู่มุมนี้ เนี่ยแปลงของเสือก็จะนี่
ไหนปลูกไปถึงไหนอีกเสือภาพไฟ
นี่แถวนี้ปลูกหมดเลยย่าเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้
นี่แหละมาปลูกตรงนี้แหละ
นี่ดูของเรา
ขุดหลุมก็ได้ระยะก็มาลง
ดูของเรานะทุกคนสวยงามมาก
เต็มเลย
ให้เต็มทุ่งนาของเรานี่แหละ เราจะได้เก็บไปขายเราจะได้รวยเพราะเราไม่ถูกหวย
รวยรวยรวยปลูกผักแล้วรวย
เราไม่มีโชคในการซื้อลอตเตอรี่
<laughs> นี่ไง
ใครปลูกกันนี่นะ
เอาก็คงคอยเนี่ย
แอน
เป็นจังไรหัวยาชิเจ้าหัวเราะใจสั้น ฮะ
เหมือนเด็กน้อยปลูก
เอ้า
เหมือนเอ็นมินน้อยปลูกเลยนะโอ้
ยาชิถึงกับขำเมื่อเจอเราปลูกผัก
โอ้โห
ยะ
มันปลูกระหว่างก้าวไม่ได้
ปลูกเหมือนเดิมเลย
เอ็นมินน้อยปลูก
ไอ้แอนมันปลูกมันจะอยู่ที่แปลงเลยเหมือนเดิม เหมือนแปลงยังไม่ขยายเลยเนี่ย
ป้าพาบ้านสังอย่างก็คุยกันเลย
FC ดู มันน่าขำไหมล่ะ เออ นี่เลย
ที่แรกว่าเด้อ
อ่ะ นะ อ่ะ
ต้นใหญ่นะย่ากำลัง
มาดู มาดูของปลาไทยบ้านบ้างนะ นี่นะ โอ้โหยาชีถึงกับขำเลย
โอ้ยพี่น้อง
<laughs> มาเจอเราปลูกผัก
มินน้อยก็ว่า
อืม
ผู้เชี่ยวชาญยังไม่มาเลยผู้เชี่ยวชาญ
อุ้ยไม่มาหรอกเขา งานเขาเยอะงานปลูกผักสวนผัก
บอก
งานเอกชนเขาเยอะของเราเป็นงานรัฐบาล
ของเขาเอกชนมา
ปลูก1 วันแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยจะเอาไอ้ ปุ๋ยมาหยอด
อืม
เขามายอ
เนี่ยมันน่าจะโตให้เรานะเนี่ยสวยขนาดนี้ต้นพันธุ์
ยังบันนี้อัน เสียมไปสายเสียม
ก็ใช้รูเจาะอันนี้ยะ
บอกแล้วว่าถ้ามา
ฮะ
เดี๋ยวเสือจะเจาะรูให้ยากก็มาลงต้นมัน
ต้องไปหาเครื่องมือมาแล้วก็มาหาตรงนี้มันไม่มี
โอเค เอาไปแล้วบ่ค่ะ
เอามาแล้วเนี่ยเต็มถังเลยปลูก4 ทุ่มหรือจะเสร็จหรือเปล่า คิดว่าจะปลูกง่ายๆทำไปทำมาเหนื่อยแล้วตอนนี้
อืม
เออมันไม่เหมือน
เสือเจ้าไม่เห็นคอยปลูกบอกนั่น
มันไม่เหมือนจับเข้าปากเลย
โอ้ยอย่างนั้นมันจะโตให้บ่
โอ
มัน้ไม่เหมือนแน่นมันเคี้ยวกับเข้าปากเข้าปาก
ยโต ก็บอกแล้วว่าสูตรใครสูตรมันได้ปลูกผัก
เออไอแอนเหมือนมินน้อยปลูกเลยนี่
เหมือนพี่แอนอะเหมือน พี่แอนเหมือนอยู่ในแปลงผักเอามาเลยอะ
นี่ดูเสือก็ปลูก เสือปูนี่ก็เหมือนมินน้อยปลูกคือกัน
นะ
ค่อยปลูกตามรอรถ
เออ
ตรงไหนมีรอรถค่อยก็ไปตามนั้นแหละ
นะ FC
อาเจม
เราก็จะปลูก
จะเจ็บลง
นี่ไงจิ้มแล้วเนี่ย เอาคะน้าก่อน
อ่า
ผักกาดเขียวกองไว้เราปลูกคะน้าให้อย่างเดียวก่อนเนี่ย
ขนาดรู้สึกเดี๋ยวมันจะไม่อย่างมันจะรอดนะ ประกาศอื่นเนี่ยมันไม่รอด
ใช่โอกาสโตของคะน้าดีกว่านะ
อืม ไอ้นั้นดูจะไม่รอดเนาะ อันนี้น่าจะรอดเพราะมันดูมันจะแข็งแรงกว่า
ใช่ ต้นมันแข็งไง
เพราะฉะนั้นเราเลือกปลูกอันนี้ก่อน ไอ้นั้นน่าจะไปบ้านเดิมป่ะ
แล้วเขาดูสิถ้ามันโตนะโอ้โหมันจะเซอร์ไพรส์เลยนะ
เออถ้ามันโตก็ โอ้โหเยอะมันจะโตอยู่วันนี้
คนทั้งโลกจะต้องตื่นตะลึง
ไม่พอสักพักหนึ่งพอมันได้ที่แล้วเราค่อยเอาปุ๋ยมาใส่
ใช่2 วัน
ให้มันแข็งแรงก่อน
อันนี้กำลังดำนานะคะคุณผู้ชม สักลุงดำนา
โอ้ยใครบอกว่าข่อยปลูกมัน ดึกงาน ก็ดึกแบบที่เก่าเลย
ยังไงมันก็รอด
ทำยังไงให้มันรอด
ยังไงมันก็รอดเชื่อค่อยสินะ
แต่โตไม่โตนี่ไม่รู้
แคะไงย่า
แปลงรถเอ้ยไม่ใช่แปลงผักตามล้อรถไถนะฮะ ไม่มีที่ไหนเขาทำ
อืม
มีที่นี่ที่เดียว
ค่อยก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปใช้มันข้างบนแบบยาว อืม
อ่าเขียดหาคำเขียดหน้าเอ้าบัดนี้ทั้งกบทั้งเขียดกระดองไป
อืม
เมื่อกี้เห็นปูด้วยย่า
อืม
เห็นปูมันเดินไปเดินมาไต่ไปไต่มา
ปูก็มี โอ้ ครบหมดบัดนี้
นี่คือผลงานของเรานะ
อืม
แล้วเราก็จะมาดูกันว่าของใครเป็นยังิไง
ภูมิใจเถ ด จงภูมิใจเถิดไม่ถูกลอตเตอรี่
ที่เราปลูกเอง
ที่ถูกกิน ไม่ต้องซื้ออีกบัดนี้
โอ้ยถ้าเกิดมันงามได้นะมีเฮนะนี่ เสร็จแล้วคะน้า ตามใจฉัน
ปลูกตามใจฉันนะ
เออใครอยากปลูกตรงไหนปลูกเลย
อืม อืม
เนี่ยนะฮะ
เจียวเจียวเจียว โอ้ ดูสวนของเรา ไปในบ้านเลื่อนมาน่ะ
เนี่ยทำไมภาพกำลังสวย
บอก มันไกลไปนะ
เหมือนชาวนาหาหอยไงไม่รู้อ่ะ เหมือนชาวนาหาหอยยังไงไม่รู้
เหมือนเราดำนาเนี่ยแหละมันไม่ได้ง่ายได้
อย่ามาซ่อมเนาะ
ดำนา อืม นี่ก็ดำปลูกมะปลูกผัก
โอ้โหมันดินกำลังชื้น
อืม
ดินนี่ไง
สวยเลย
ฝนตกน้ำขุ่งเลยเนาะน้ำอ่างเลย
ไม่เป็นไรฝนไม่ตกแล้วเราปล่อยให้มันเต็มนา
เอา
ถ้าเกิดฝนตกมาอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นสวนผักคะน้าลอยทุบป่อง
เออใช่
อ๋อ ไหนมันมีอันนี้เนี่ยมันน้อยเหรอได้เสือมันไม่ได้นะน้อย ที่มันใหญ่ๆนะป้าไทยบ้าน
หมดแล้ว
มันก็ใหญ่นะย่านั่นน่ะ
เอาแต่ใหญ่เอาไม่ต้องเอาเล็ก
มันหมดแล้วได้ชนะ
น้ำหมดแล้วคณะ สวนของเรา
อืม
โอ้
เฮ้ยลืมไปยังไม่หมด
ปลูกวันนี้ได้กินพรุ่งนี้แน่นอน อย่าหัวเราะนะ เมื่อเจอแปลงผักเรา
หัวเราะตีนไม่ใช่หัวเราะทำไมล่ะมันจะได้กิน
มันจะได้กินมันก็อยากโตมันก็อยากมีชีวิต
มานี่คะน้าต้นใหญ่
โอ้โหคะน้าต้นใหญ่ๆอยู่นี่ยาชี
รอด
อืม
โอ้โหมาเอาเร็ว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 
มาเอา จับเร็ว
เอามาต้นใหญ่ๆ
เอามามาต้นใหญ่ๆ
โอ้โห
นะ
มาให้ย่าปลูกนี่
มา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 
จับไปดีให้รากให้
เอ้ย
อันนี้มัน
เอาเลยเอามานี่เป็นต้นเหี่ยวแห้งแล้วไม่ขึ้นนะ
นี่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 สวยมากเลยทุกคน สวยสวยสวยมากเลย เราใส่ต้นเดียวพอ
อันนี้ไม่รอดแล้ว
ต้นเดียวพอ
โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามีดมากิน
พรุ่งนี้ค่ะเอามีดเก็บกินเลยไง
เลย พรุ่งนี้จะมาตัดไปเลยพรุ่งนี้ ดูเนี่ยสิดู
เออ
มาเอ็นเอามาอีก
เอาคุณหมดแม่
อันนี้มันน้อยแล้วมันไม่เป็น
ย่ามาเอานี่
เอาต้นต้องเอาก้าใหญ่ๆมาปลูก
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก
เออมันกำลังสวยนี่ต้นนี่สวยมากเลย
แบบนี้ก็คืออยู่ แบบนี้มันสวยอยู่อันนี้นะ
สวยมากเลยทุกคน
ดินมันเหนียวนะ มันจะรอดหรือ
ไม่เป็นไร ก็ถือว่านั่นแหละเขาไม่มีบุญกับเราเขาไม่โตให้เราเห็น
ภูเขาลูกนี้เราก็ยึดไว้แล้ว นี่
รอรถไถไปทางไหนแล้วก็ตามไปปลูกตรงนั้นน่ะ หมดแล้วเหรอเอามาอีก
ชนะหมดแล้ว
เอากำลังเพลินเลย ก็จะปลูกถึง3-4 ทุ่มนะเนี่ย
ค่อยรู้แล้วคะน้าไปอยู่ไหนมาอยู่แปลงแอนหมด
อันนั้นมันแปลงน้อย โอ้โหของเรานี่มีน้ำรดด้วยเลยนะเนี่ย นี่ไง
เออ
วันนี้เราปลูกคะน้าก่อนพอ
เออ
แล้วเราไปเก็บนั่นต่อ ไปเก็บดอกไม้อะแล้วอีกคลิปนึง
ไปครบคลิป
จริงไหมเสือ ฮะ
หมดแล้วเสือไม่มีแล้ว
นู้นอยู่กับป้าไทยบ้านนู่น
หมดแล้ว
มันมีไม่กี่ต้นหรอก
มันหมดแล้วพอแล้ว
โหกำลังสนุกเลย
เอาไปยายกไปให้เขาเลยไป
กำลังสนุกเลยเนี่ยกำลัง
กำลังสนุกแล้วน่ะ
ไป
มาดูดิเนี่ย
อย่ากระเด็นใส่สิ
โอกาสรอดมันมีเพราะว่ามันดินมันชุ่มอยู่
โอกาสรอดนะมันมีแน่นอน
เพราะว่ามันอยู่กับเนี่ยล้อรถไถ
แต่มันจะโตหรือไม่โตนี่แหละ มันอยู่สำคัญอยู่กับโตหรือไม่โตนี่นะ
เออเราจิ้มไว้อย่างนี้แล้วเราก็ โหยากแค่ดำนาเลย
ก็ทำเหมือนดำนาเลย เราก็ทำเหมือนดำนาคุณผู้ชม
กวางตุ้งปลูกเป็นกระจุกเหมือนเดิม
โต ตรงนี้โตอยู่แล้วนะ
โอ้
เป็น
ต้องใส่ปุ๋ยนะ
อีก 3วันก็ใส่ปุ๋ยใช่ไหม
ปุ๋ยรับรอง
อืม
อีก3วันก็ทยอยใส่ปุ๋ยเลย ตอนสมัยไปเป็นเด็กหออยู่กรุงเทพอะโอ้ยเขาชอบกินคะน้าผัดปลากระป๋องกินเกือบทุกวันทุกวัน
แล้วกันค่อยจะผัดกันมาแต่ก็อยากผัดก็
เออเอาครับ
มันแซ่บนะคะน้าผัดปลากระป๋อง
ก็จะไปทำค้างพาตัวโอ้เขาไม่มีพาเนาะพาเขาไม่ได้ขึ้นมา ลืมพาลืมมีดเลย
โอเค เรียบร้อย พรุ่งนี้มาเก็บกินเลย เพราะว่า <laughs> ปลูกวันนี้พรุ่งนี้เก็บ
นี่
อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนป้ามา
อืม เอาอันเดียวอันนะ
พอแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ไทยนั่นเราปลูกไม่ได้แล้วก็ทิ้ง
ใช่แล้วเราเอาเน้นคะน้าไว้
อืม
เสือนั่นคะน้า
เออเอา
นี่แปลงของเราไปถึงนู่น
เอาปุ๋ยมาใส่เอาเสือยังไม่เสร็จอยู่ผู้
ยัง
เดี๋ยวให้มันแข็งแรงก่อน
สักวันก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวผ่านไปสัก
มันเค็มมากเกินไปที่มันจะ ตุย
แหละ
แล้วป้าที่บ้านเอาอันนี้มาเจ้าก็เอาพาขึ้นมาบ้านเจ้าไหมมีไหม
ไม่มี
ไม่มีบอกพาประดาเหรอไปดูก่อน
เก็บวันประดาดิ
ก็จะไปทำค้างแซงค่อยต่อ
ของเรานี่มีมันด้วยนะอยู่ใกล้ๆ ดูป้าในบ้าน
ของเราปลูกต้นเดียวหมดเลยนะ เพราะว่าของเรามันจะต้นเวลามันโตของเราจะอวบเท่าแขนเลยนะ
ค่อยก็ต้นเดียวนี่
ดูของเราก่อน
นี่ก็ต้นเดียวเนี่ย
อันนั้นก็แน่นเกินอันนั้นก็น่าจะต้นเท่านิ้วก้อยแค่นั้นแหละ
อันนี้เราจะไว้ปลูกผักกาดขาวตรงนี้
แต่ของเราก็มีต้นเดียวนะแล้วก็มี 3ต้นดู2ต้น
นี่ กวางตุ้ง กวางตุ้งมีผักบุ้งขึ้นด้วย
ใช่ก็จะ มันจะมีดอกแล้วเนี่ย กินได้แล้วเนี่ย
มา
พงสุดาไปไหนอ่ะ
มาหามีดประดาว่าจะยืมมีดประด ไปตัดไม้เอ็ดครั้ง
เราจบคลิปตรงนี้แหละให้พงศิลาเขาไปหามีดก่อน
ใช่ ไป อ่ะ สำหรับคลิปนี้
ไปยืนตรงพี่แอน
เดี๋ยวเขากำลังเดินมาแล้วเขากลัวไม่ได้เข้าเฟรม
เสือกำลัง พี่แอน มา
กำลังหา
นี่นะ
อยู่คนละมุม
มีดไม่มีมีด
คะน้ากลางทุ่ง
อย่าบังต้นคะน้าสิอยู่ตรงนี้ให้มองเห็น
เอา
เออ
นะ
เอาเห็นอยู่บ่ของค่อยนี่
ให้มองเห็นแปลงคะน้า ให้มองเห็นแปลงคะน้าของเราด้วย
นะ
ยาวเหยียดนะฮะแปลงคะน้ายาวที่สุดในประเทศ
ยาวที่สุดในโลก ที่ไม่มีใครเปรียบเสมือนได้
เดี๋ยววันนี้ค่อยจะจุดตะเกียงโปะปลูก
ไลฟ์สดนะ
ไลฟ์สดไปเลยไปทั้งคืน
ไลฟ์สดปลูกบ่ป้าไทยบ้าน
3 ทุ่มถึง
นะอย่างนี้
เพราะว่ามีเป็นพันกว่าต้นอ่ะ
3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเหรอ
อ่ะ
อ่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะฝากด้วยนะคะ
ะ
อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะครับ
คะน้า
มาลุ้นกันว่าจะได้กินหรือไม่ได้กินท่านผู้ชม
ปลูก ไม่มีไม่ อยากปลูกตรงไหนก็ปลูกนะเลือกปลูกเอาตามใจชอบ
ใจชอบเลยฮะ
ตามใจฉัน
อืม
อืม